ฮัลโหลค่ะทุกคนวันนี้ฟิล์มมาโผล่ที่ BestBeef สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ร้านเขากว้างมาก แล้วก็สั่งสแกนแบบง่ายมากเลยทุกคน นี่คือเมนูที่เราสั่งมานะคะ กุ้งแม่น้ำตัวโตๆ โอ้โห หอยใหญ่มากแล้วแซลมอนก็ใหญ่ ผักก็สดนะจ๊ะเนื้อมา BestBeef ต้องเนื้อนะคะ แล้วก็มีหมูด้วย ไม่รอช้าเราก็ปิ้งไปเลยค่ะ ทั้งเนื้อทั้งหมูนะคะ ย่างไปเลยมีเนยให้ด้วยทุกคนไม่ติดกระทะแน่นอน หอมเนยสดๆนี่ย่างแซลมอนไปด้วย ย่างเลยค่ะ หอยเชลล์กุ้งแม่น้ำตัวโตๆนะ เราชอบกินกุ้งมาก แล้วก็มีนี่ปลาหมึกนะคะ สดมาก มาลองน้ำจิ้มเขากัน น้ำจิ้มตัวนี้เราชอบมากเลยนะ อร่อยกลมกล่อมกำลังดีหวานกำลังดีนะคะ หวานเค็ม นี่มากินน้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยมาก เราสั่งเป็นชาบูมาด้วยนะ เป็นน้ำซุปเนื้อกับน้ำซุปหม่าล่าแซ่บมาก นอกจากเนื้อแล้วก็ขาดผักไปไม่ได้ นี่ค่ะชิมแซลมอนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมาซดน้ำซุปชาบูเนื้อนะคะ โอ้อร่อยมาก นี่ค่ะมากินกุ้งแม่น้ำกัน เราชอบกินกุ้งและกุ้งเขาตัวโตเนื้อเด้งเด้งๆนะไม่เละนะคะ คือสดสดของสดมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือแซ่บได้ใจมากเลย มามากินเนื้อกันต่อค่ะ เนื้อก็คือนุ่มละลายในปากไม่เหนียวเลยทุกคน ก็ต่อแซลมอนชิ้นโตๆนะคะ เนื้อปลาแน่นมากแซลมอนอย่างดีเกรดดีมากๆ ถือว่าครั้งแรกที่มาลองก็คือถูกใจเรามากเลยนะคะ ร้านนี้น้ำแบบ refill นะ เราสั่งเป็นโค้กและนี่ก็คือชาบู หมูสั่งเนื้อมาอีกสั่งลิ้นหมูมาอีกนะคะ นี่ย่างไปเลยจ้าฉ่ำเวอร์ และนี่ไฮไลท์ของเราในวันนี้จ้าโปรพิเศษ เพิ่มเงินแค่ เก้าสิบเก้า บาท ได้ทั้งหมดนี้ไปเลยสั่งไม่อั้นกินเท่าไหร่ก็ได้ มันคือบุฟเฟ่แซลมอนและเมนูยำดองแซลมอนสด แล้วน้ำยำเขาแซ่บมากเลยทุกคนบวกเพิ่มแค่ เก้าสิบเก้า บาทได้ไปทั้งหมดนี้เลยจ้า แล้วเรายังไม่อิ่มมาต่อด้วยกุ้งแม่น้ำอีกจุกๆ เน้นๆนะคะ ถูกใจสายกุ้ง lover แบบเรามากมาทูน่าก็สดปูอัดก็สดไข่หวานก็มีขาดไม่ได้ของหวานไอติม soft serve ทุกคนน่ากินมาก จะกดกินเท่าไหร่กี่อันก็ได้ แล้วโปรบุฟเฟ่แซลมอนและเมนูยำดองนะคะ เริ่ม หก กันยายนนี้วันแรกเมนูพิเศษประจำเดือนกันยานะคะ บวกแค่ เก้าสิบเก้า เอาไปเลย